สวัสดีครับ มาเด้อครับจะพาใส่เบ็ดมื้อนี้
มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาใส่เบ็ดคือเก่าเนาะค่ะ ก็ฝากติดตามช่องไว้แหน่เด้อค่ะ benzอีสานบ้านนาชาแนล หาอยู่หากินตามวิถีอีสานพื้นบ้านเราเด้อค่ะ ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการเฮ็ดคลิปต่อต่อไปแหน่เด้อจ้า
แม่น เนี่ยก็เนี่ยตัวเก่าแหละ
แม่นจ้า ไส้เดือน เราก็ไปลุ้นกันเลยเนาะค่ะว่ามื้อนี้เราสิหมานปลาหยังแหน่เนาะค่ะ ก็ไปใส่กันเลยจ้า ไปกันเลยค่ะ
ไป
บรรยากาศดีๆ หาได้ที่บ้านเราจ้า พาทุกคนมาหาใส่เบ็ดเหมือนเคยนะคะ เราก็รอลุ้นรอชมกันเลยว่าเราจะหมานปลาอะไรกันบ้างจ้า น้ำใสดีเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
น้ำใส อ้ายว่าสิได้ปลาใหญ่บ่มื้อนี้
บ่ค่อยมั่นใจปานใดเนาะ
แต่น้องคิดว่าน่าจะได้ปลาใหญ่
เพราะว่าไม้นี้มันเป็นไม้ที่คนเขาเล่นดุเนี่ย
ไม้แตกจ้า เพราะว่าเราใส่ได้สามวันได้แปดโลเนาะอ้าย ไม้ก็เลยแตกเนาะ
แม่น
สามวันได้แปดโลจ้า ปลานาบ้านเรา เพิ่นก็เลยมาใส่กันหลายเนาะค่ะ เราก็ท่าลุ้นว่ามื้อนี้เราสิหมานอีกบ่เนาะค่ะ ก็เป็นหมายเก่าหมายเดิมจ้า บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณหกโมงนะคะ บรรยากาศดีมากเลยจ้า ก็พาทุกคนมาหาใส่เบ็ดคือเก่าจ้ะ ก็ท่าลุ้นกันเนาะค่ะว่าเราสิได้ปลาหยังแหน่ สิหมานปลาหยังแหน่ ก็หาอยู่หากินตามธรรมชาติบ้านเราเนาะค่ะ
เสร็จแล้วครับ ไปน้องยามกลับบัดนี้
เสร็จแล้วจ้า เราก็ท่าลุ้นกันเลยเนาะอ้ายว่ามื้อนี้เราสิได้ปลาหยังแหน่เนาะค่ะ บรรยากาศก็ดีดีเนาะอ้ายเนาะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาอากาศบริสุทธิ์คักเลยจ้า ก็ท่าตามลุ้นตามชมนำกันเด้อค่ะ พาพี่น้องมายามเบ็ดตอนกลางคืนเด้อค่ะนี่ เราก็หลังใดมันร่อนก็สิถ่ายไว้เนาะค่ะ เพื่อลุ้นปลาเพิ่นกินเนาะค่ะ ไปจ้า เราก็ลุ้นกันเนาะค่ะ
อืมคือปลาคอน้อยแต่เนาะน้องเนาะโอ้ปลาเข็งเนาะ
ปลาหยังจ้ะ
ปลาเข็ง
ปลาหมอ
แม่น
ปลาหมอปลดเลยจ้า
ปลาหมอกระถอดเสียบเนาะน้อง
แม่นค่ะ ก็ท่าลุ้นไปนำกันเลยเนาะค่ะว่าเราสิหมานปลาหยังแหน่เนาะอ้ายเนาะ จ้า จ้า ก็ยามกันต่อเนาะค่ะ
ไปยังน้องไปยัง
ปลาหยังอ้าย ปลาหมอใหญ่
โอ้ยปลาหมอใหญ่
อู้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แม่
เมียนี่พี่น้อง
เบิ่งค่ะ
งามแห้งเนาะ
ตัวใหญ่คักเนาะจ้ะ
แม่น
ตัวบักใหญ่เลยอ้ายเอ้ย ปลดเลยจ้า ปลาหมอ ปลาหมอนาตัวใหญ่มากเลย
คันปลาหมอนาคันโตรุ่นนี้ก็ว่าบักอย่างใหญ่เด้เนาะน้อง
แม่นจ้ะ บรรยากาศตอนกลางคืนเด้อค่ะนี่ พาพี่น้องมายามเบ็ด หมอกก็เริ่มลงแหน่แล้วจ้านี่ น้ำค้างเต็มต้นข้าวเลย จ้า ยามกันต่อค่ะ ก็ท่าลุ้นนำกันว่าจะหมานปลาหยังแหน่บ่ ปลาหยังนั่นอ้าย
ปลาคอน้อย
ปลาข่อน้อยจ้ะ รุ่นทอดกรอบจิ้มน้ำพริกเนาะ ปลดเลยจ้า
แม่น
ลุ้นกันต่อจ้า สิหมานปลาบ่
โอ้ยปลาคอน้อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่
ปลาข่อน้อยจ้า ทอดกรอบ ยามกันต่อจ้า สิหมานบ่
พี่น้อง
ถูกบ่อ้าย
โอ้รุ่นนี้งามๆอยู่เนาะ
ปลาอะไรจ๊ะ ปลาช่อน
อืม
โอ้ ตัวงามอยู่เนาะค่ะ
งามเลยเนาะ
ปลาช่อน ปลาช่อนจ้า ปลดเลยจ้า ใสงามเลยเนาะค่ะ ตัวนี้
อืม
ลุ้นกันต่อจ้า สิหมานบ่หมานเนาะค่ะ ถูกบ่จ้า ปลาหยังอ้ายหลังนี้
จะเป็นปลาคอเลยเนาะ
ปลาช่อนจ้า ใสงามๆเลยเนาะค่ะ
อืม นี่ครับ
นี่จ้า ไซส์สวยๆเลยจ้า พาทุกคนมายามเบ็ดด้วยกันนะคะ น้ำค้างก็ลงแล้ว ลงใบข้าว หลังไหนที่เหยื่อหมดเราก็ถ่ายไว้เนาะจ้ะ ถ่ายไว้ท่าลุ้นเบิ่งต่อ สิหมานบ่หมานก็ท่าฝากติดตามชมไปนำกันเด้อค่ะ กับบรรยากาศใส่เบ็ดท้องไร่ท้องนาบ้านเราจ้า บรรยากาศบ้านนอกคอกนา ก็หาอยู่หากินตามวิถีอีสานเนาะค่ะ หลังนี้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นถูกเอี่ยน โตก็
แม่นเพิ่นก็สิหลุดเนาะ
แม่นค่ะ โตก็ใหญ่เติบเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
อ้ายก็เอามาใส่ถุงเขียว ปลดเอาเด้อจ้า บ่ได้ปลดให้เบิ่งเด้อค่ะนี่
แม่นครับย้านหลุดครับ
แม่นจ้า
แม่นหยังดอก
ไปจ้า ไปลุ้นกันกู้เบ็ดตอนเช้าจ้า ว่าเราสิหมานหยังแหน่บ่เนาะ ถูกบ่จ้า
โอ้
เออ
ปลาหมอแม่งามเลย
ปลาหมอ ปลาหมอ ปลดเลยจ้า
ปลาคอสิบ่ดิ้นแบบนี้
เราก็ลุ้นกันเลยเนาะค่ะว่าเราสิหมานปลาหยังแหน่เนาะค่ะ ก็จักสิหมานน้อยหรือหมานหลายเนาะค่ะ ปลาเพิ่นก็บ่เที่ยวเลยค่ะ ยามกันต่อค่ะว่าเราสิได้ปลามีหยังแหน่เนาะอ้ายเนาะ
แม่น
เอ้า ดิ้น
อุ้ยถือกบเนาะ
เอ้า กบจ้า
กบหน้าน้องกบหน้านี่ครับ
อ้าว ถูกกบ
กบเด้อพี่น้องตัวงามๆเด้อพี่น้อง
ตัวสวยเด้อจ้านั่น บ่แม่นเพิ่นกินลึกบ่โทติค่ะ
แม่น
ปลดเลยจ้า ลุ้นกันต่อค่ะ
โอ้แดดงามแฮงน้องเนาะ
บรรยากาศบ้านเราสวย
โอ้หลังนี่กงเด้อพี่น้องกำลังนี่กงเด้อ
หลังนี้กงค่ะ ถูกอิหยังน้อ
บ่ทันหูเลยน้อง
ปลดเบิ่งดีดีเด้อจ้า มันสิเป็นเอี่ยนติอ้าย
ถึงเอียนน้อง
อู้ เอี่ยนใหญ่อีกแล้วจ้า
เอียนไงอีกแล้วครับ
ปลดให้เบิ่งบ่ได้เด้อค่ะ
แม่นครับ
อู้ เอี่ยนตัวอย่างใหญ่เลยค่ะ ไปจ้า ยามกันต่อค่ะ
โอ้หลังนี้หลังกุบของดองเลยมันรุ่นกันมันเป็นอีหยังเนาะ
บ่แม่นเอี่ยนติอ้ายลักษณะจั่งซี้
แม่น
กงกงนี่
หลังกงโอ้ยเอียนเนาะ
โตบ่ใหญ่ปานใดติจ้า
แม่นตายซ้ำนะ
ปลาไหลจ้า บ่แม่นเพิ่นกำลังตายติคือเป็นอยู่
แม่นแม่น
พระอาทิตย์ก็ขึ้นแรงแล้วเนาะอ้าย เราก็ลุ้นกันต่อว่าเราสิได้อิหยังแหน่เนาะค่ะมื้อนี้
เดือนตื่นสวยเนาะ
แม่นจ้า
โอ้หลังกงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
หลังกง
ครับ
หลังกง
เป็นเดือนมีอย่างเอียนเลยเนาะ
เอี่ยนอีกมั้งนี่น้องว่า
แม่น
ส่วนมากกงกงสิมีแต่เอี่ยนเด้อ ตามที่น้องเคยสังเกต ปลาเพิ่นสิบ่กงแรงเดะ
โอ้ยเอียนอีหลีเนาะ ตัวก็งามอยู่
เอียนอีกแล้วจ้า ปลาไหลเนาะค่ะ ปลาไหลหรือเอียนบ้านเรานั่นแหละค่ะ บรรยากาศตอนเช้าเช้าที่บ้านเราเนาะค่ะ แดดกำลังขึ้นเลยจ้า เราก็ท่าไปสรุปยอดอยู่บ้านเนาะค่ะ ว่าเราสิได้พออยู่พอกินบ่เนาะจ้า สรุปใส่เบ็ดมื้อนี้เนาะค่ะ ก็ถือว่าหมานเติบเนาะค่ะ ก็บ่ว่าสิเป็นปลาหมอ ปลาช่อน แล้วก็กบ แล้วก็ปลาไหลเนาะค่ะ ก็เป็นปลาเข็งบ้านเรา ปลาข่อบ้านเรา กบบ้านเราเนาะค่ะ ปลาไหลบ้านเรา ก็ฝากติดตามช่องเบนอีสานบ้านนา Channel ไว้แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปต่อต่อไป สำหรับว่ามื้อนี้ก็ถือว่าหมานเติบเนาะค่ะ ก็ได้พออยู่พอกินค่ะ หาอยู่หากินตามวิถีอีสานพื้นบ้านเราค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ